หากคุณต้องการเรียนรู้การทำวิดีโอแอนิเมชันสไตล์ Blue O'Clock วันนี้เปิดให้ลงทะเบียนเรียนฟรีแล้วในคอร์ส Basic Whiteboard Animation อย่าลืมไปลงเรียนกันนะครับ 4 วิธีการหาเงินในยุคออนไลน์ให้ได้มากขึ้น โดย Gary Vaynerchuk เจ้าพ่อโซเชียลมีเดียพันล้าน Gary Vaynerchuk ทายาทเจ้าของร้านขายไวน์ที่ใช้โซเชียลมีเดียปั้นยอดขายให้ธุรกิจของครอบครัวก้าวกระโดดจาก 3 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี ไปสู่ 60 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี หรือพูดง่ายๆก็คือ จากประมาณ 90 ล้านบาทต่อปี ไปสู่ 1,800 ล้านบาทต่อปี โดยใช้เวลาในการทำการตลาดเพียง 5 ปีเท่านั้น ปัจจุบันแกรี่เปิดบริษัทตัวเองที่ชื่อว่า Vaynermedia ที่เป็นบริษัทเอเจนซี่รับทำการตลาดออนไลน์ให้กับแบรนด์ต่างๆ โดยในปี 2020 นี้โซเชียลมีเดียของแกรี่นั้นมีผู้ติดตามหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น บน Facebook มีผู้ติดตามกว่า 3,500,000 คน บน YouTube มี Subscriber มากกว่า 2,700,000 คน Twitter มีผู้ติดตาม 2,100,000 คน Instagram มีผู้ติดตาม 8,200,000 คน และ TikTok มีผู้ติดตามกว่า 4,400,000 คน ซึ่งหากรวมผู้ติดตามทุกช่องทางแล้ว เขาจะมีผู้ติดตามเกือบๆ 21 ล้านคนเลยทีเดียว โดยในวิดีโอนี้ แกรี่จะมาแชร์ 4 วิธีการที่จะทำให้เงินในกระเป๋าของคุณเพิ่มขึ้น โดยใช้สื่อโซเชียลมีเดียแบบฟรีๆ แต่มีพลังอย่างมหาศาล วิธีที่ 1 ควานหาของ แกรี่เล่าว่าคุณรู้หรือไม่ โอกาสทำเงินมีอยู่ต่อหน้าทุกคนอยู่แล้ว แต่หลายคนเลือกที่จะไม่ทำมันนั่นก็คือ เมื่อไรก็ตามที่ร้านค้าปลีก ตามห้างสรรพสินค้า มีการลดราคากระหน่ำ summer sale จะมีผู้คนอยู่กลุ่มหนึ่ง ที่จะคอยไปควานหาสินค้าเหล่านี้ เพื่อซื้อและนำมาถ่ายรูป แล้วโพสต์ขายบนโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะขายทาง Facebook eBay หรือถ้าเป็นบ้านเราก็เว็บไซต์อย่าง Lazada ไม่ก็ Shopee ซึ่งไม่น่าเชื่อว่ากลุ่มคนเหล่านี้ สามารถทำเงินได้หลายแสนหลายล้านบาทต่อปี โดยใช้เวลาทำงานประมาณ 9-10 ชั่วโมงต่อวัน ที่หมดไปกับการหาของ ถ่ายรูป โพสต์ แพ็คของ ส่งของ วิธีที่ 2 ทุ่มหมดหน้าตักบนโลกโซเชียล แกรี่เล่าให้ฟังว่า ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 20 กว่าปีก่อน ตอนที่เขาช่วยทำการตลาดออนไลน์ให้กับร้านไวน์ของพ่อ ที่ณตอนนั้นมีช่องทางขายหน้าร้านเพียงอย่างเดียว ซึ่งเมื่อก่อนอย่างมากก็มีแค่การทำการตลาดบน Google ด้วยการทำ SEO หรือการทำให้เว็บไซต์ติดอันดับต้นๆ บนผลการค้นหาของ Google นอกจากนั้นเขาก็ยังทำ email marketing ขายของผ่านอีเมล ที่ณตอนนั้นยังไม่มีโซเชียลมีเดียด้วยซ้ำ ต่อมาพอ YouTube เปิดให้บริการ เขาก็ทำ content marketing ด้วยการทำวิดีโอรายการ Wine Library TV ที่รีวิวไวน์ต่างๆ ซึ่งเขาก็ทำวิดีโอรายการนี้มามากกว่า 1,000 ตอน ซึ่งถ้าหากโพสต์วิดีโอเฉลี่ยวันละ 1 วิดีโอ โดยไม่ขาดเลยสักวัน จะต้องใช้เวลาทำเกือบ 3 ปีเต็มเลยทีเดียว และนี่ถือได้ว่าเป็นจุดแข็งของแกรี่เลยก็ว่าได้ ในเรื่องของความถึกอึดทน และความมีวินัยอย่างสูง ในการโพสต์คลิปวิดีโออย่างสม่ำเสมอ ตลอดระยะเวลา 3-4 ปีติดต่อกัน ซึ่งนั่นมันก็ส่งผลให้ธุรกิจไวน์ของครอบครัวเขา เติบโตอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน ซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 10-20 ปีก่อนนั้น ใครต่อใครก็มองเขาว่าบ้า มานั่งพูดรีวิวไวน์หน้ากล้อง แล้วก็อัปโหลดวิดีโอลงบน YouTube แต่ในปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว กลายเป็นว่าในโลกออนไลน์ กลับกลายเป็นโลกอันดับหนึ่งของผู้คน ในขณะที่โลกแห่งความเป็นจริง กลับกลายเป็นโลกอันดับที่2รองลงมา เพราะจะสังเกตได้ว่าผู้คนนั้นใช้เวลาอยู่กับโลกออนไลน์ มากกว่าในโลกแห่งความเป็นจริงซะอีก ราวกับว่าโลกออนไลน์เป็นดังอวัยวะชิ้นที่ 33 ที่ขาดไปไม่ได้ซะแล้ว กลายเป็นว่าในยุคนี้หากธุรกิจใดที่ยังมีข้ออ้างที่จะไม่ทำการตลาดออนไลน์ ถือว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ในวงการธุรกิจไปซะแล้ว ซึ่งณตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านขายอุปกรณ์กีฬา ร้านเสื้อผ้า หรือแม้แต่ร้านตัดผมก็ตาม หากคุณไม่มีการทำการตลาดออนไลน์ ตามช่องทางต่างๆ ธุรกิจคุณก็เตรียมตัวเจ๊งได้เลย โดยปัจจุบันนี้การโฆษณาแบบดั้งเดิม อย่างในหนังสือพิมพ์ หรือส่งจดหมายนั้น เป็นวิธีที่สิ้นเปลืองเป็นอย่างมาก เมื่อเทียบกับการจ่ายเงิน เพื่อลงโฆษณาบนโลกออนไลน์อย่างบน Facebook IG Google หรือ YouTube เพราะมันสามารถวัดผลได้แบบเรียลไทม์สามารถดูผลลัพธ์ได้แบบวินาทีต่อวินาที แถมยังเริ่มต้นด้วยเงินเพียงหลักสิบหลักร้อยด้วยซ้ำไป ส่วนการทำ content marketing หรือการทำการตลาดด้วยเนื้อหานั้น คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันที แถมยังเริ่มต้นด้วยฟรีอีกด้วย เพราะคุณสามารถเริ่มต้นจากแฟนเพจ Facebook IG หรือช่อง YouTube ที่ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเริ่มต้น เพราะขอแค่คุณมีสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียว คุณก็สามารถทำคอนเทนต์ได้อย่างไม่มีขีดจำกัด วิธีที่ 3 เพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดให้กับตัวของคุณ หลายคนมักจะบ่นถึงหนี้สิน บ่นถึงค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน แถมยังแก้เซ็งด้วยการหาอะไรดื่มให้มึนเมา ตามสโลแกนที่ว่า จน เครียด กินเหล้า หรือไม่ก็หาความบันเทิงใส่ตัว หลังจากที่กลับบ้านจากที่ทำงาน ซึ่งแกรี่บอกว่า หากคุณยอมลำบากก่อน คุณจะสบายทีหลัง ลองใช้เวลาช่วงตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนของทุกๆวัน ในการทำคอนเทนต์ออนไลน์ ทำการศึกษาหาความรู้ในการทำการตลาดออนไลน์ หัดหาของมาลองขาย หัดถ่ายภาพ หัดโพสต์ อย่างต่อเนื่องสัก 3-4 ปี ทำต่อจากนี้อย่างขยันขันแข็ง ชีวิตของคุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในตลอดช่วงชีวิตที่เหลือได้เลย เพราะนอกจากจะทำให้หนี้หมดได้เร็วขึ้นแล้ว คุณยังจะมีเงินเก็บเพิ่มตามขึ้นมาด้วย แถมเมื่อมีเงินเหลือ ก็สามารถนำไปต่อยอดได้อีกหลายๆเรื่อง อย่างเช่นการลงทุน ซึ่งอันที่จริงแล้ว มันก็เหมือนกับคนที่ชอบบ่นว่าตัวเองอ้วน แต่ก็อยากมีซิกแพค แต่กลับไม่อยากออกกำลังกายนั่นเอง ในขณะที่คนออกกำลังกาย เข้าฟิตเนส อย่างละนิดอย่างละหน่อยในทุกๆวัน รวมไปถึงการควบคุมการกินอาหารอย่างมีวินัย ต่อเนื่องกันเป็นปี สุดท้ายคนเหล่านี้ก็จะมีซิกแพคขึ้นมาเอง ซึ่งนั่นมันเป็นผลมาจากการทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เรื่องฉาบฉวย ที่จะเกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน ดังนั้นให้ลดเวลาในการเสพ Netflix น้อยลงนิดหน่อย ลดการสังสรรค์ออกไปบ้าง แล้วมุ่งมานะไปที่การทำออนไลน์ วันละนิดอย่างต่อเนื่อง แล้วชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน วิธีที่ 4 เปลี่ยนจากผู้เสพมาเป็นผู้ผลิต หากในวันนี้ในมือคุณมีสมาร์ทโฟนอยู่ จงเปลี่ยนจากผู้เสพคอนเทนต์มาเป็นผู้สร้างคอนเทนต์ซะ จะเริ่มต้นจากโซเชียลมีเดียตัวไหนสักตัวก็ได้ ที่คุณคิดว่าเหมาะกับตัวคุณ เหมาะกับกลุ่มผู้รับสารของคุณ เช่น เปิดช่อง YouTube เปิดแฟนเพจ Facebook เปิด Account Instagram ถ่ายวิดีโอ TikTok โพสต์บน Twitter หรือไม่ก็ทำการตลาดบน LINE แต่ขออย่างเดียวให้เริ่มวันนี้ เดี๋ยวนี้เลย หากคุณเริ่มซีเรียสและจริงจังกับการเรียนรู้ จากคนที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จอย่างสูง วันนี้คุณสามารถเข้าถึง premium content ได้แล้วบน Blue O'Clock Academy ในซีรีส์ Top 10 Mentors 10 สุดยอดบทเรียนจากมหาเศรษฐีรุ่นพี่ สอนว่าที่มหาเศรษฐีรุ่นน้องคนต่อไป โดยคุณสามารถลงทะเบียนได้ในราคาพิเศษ ตามรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยครับ และหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ